สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวไกลเมืองนะครับผมจะพาไปท่องเที่ยวที่หมู่เกาะลันตาแล้วก็ไปดำน้ำที่เกาะรอกนะครับก่อนอื่นเลยเราแวะที่พักเมื่อคืนนะครับพักอยู่ที่ชุมพรนะครับซึ่งเดินทางมาจากทางกรุงเทพแล้วเราก็แวะเดินมาถ่ายรูปตรง street art ที่ชุมพรก่อนซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งทำ street art มาใหม่นะครับที่ปากน้ำชุมพรนะครับถ้าใครผ่านมาที่แถวชุมพรก็มาแวะถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับผมแล้วก็ซื้อของกินได้ในช่วงเช้าๆเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผมที่หมู่เกาะลันตาเราจะเดินทางกันต่อนะครับผมไปครับ
ไปท่องเที่ยวกับไกลเมือง
ผมเดินทางมาจากปากน้ำชุมพรนะครับ เพื่อจะมาท่าเรือข้ามเกาะลันตา ก็เดินทางประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าเลย เนื่องจากว่าตลอดเส้นทางก็จะมีการทำทางนะครับ และเราต้องซื้อตั๋วก่อนไปถึงท่าเรือนะครับ ซึ่งจุดขายตั๋วเนี่ยจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก่อนถึงท่าเรือประมาณสัก ห้าร้อย เมตร ยังไงก็สังเกตดีๆนะครับ อย่าขับเลย เพราะว่าถ้าขับเลยไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีจุดขายตั๋วข้างหน้านะครับ ต้องยูเทิร์นแล้วมาต่อคิวใหม่นะครับผม สำหรับค่าตั๋วไปเกาะลันตาน้อยนะครับ รถยนต์จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท สำหรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คนละ สิบ บาทเท่านั้นเองครับหลังจากเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะขับรถมาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็มาต่อคิวเพื่อขึ้นแพขนานยนต์นะครับผม ซึ่งคิวจะสั้นหรือยาวนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานั้นๆนะครับผม บางทีก็อาจจะมีรถเยอะหรือรถน้อยได้ แพขนานยนต์ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะถึงเกาะลันตาน้อยนะครับ
ท่องเที่ยวกับไกลเมือง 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 ท่องเที่ยวกับไกลเมือง
หลังจากที่เราขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับผมที่เกาะลันตาน้อยนะครับ เราจะขับรถไปต่อนะครับ เพื่อข้ามจากเกาะลันตาน้อยไปเกาะลันตาใหญ่นะครับผม โดยก็จะขึ้นสะพานสิริลันตาไปนะครับ
ท่องเที่ยวไกลเมือง ท่องเที่ยวไกลเมือง
หลังจากข้ามมาถึงเกาะลันตาใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเลยนะครับ ไม่ได้ไปแวะที่พักก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าที่เรามาถึงตัวนี้มันก็เป็นช่วงเวลาค่ำมากแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงประภาคารไม่ทันนะครับผม เมื่อถึงอุทยานแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานตามปกตินะครับ
ท่องเที่ยวไกลเมือง ท่องเที่ยวไกลเมือง
ตอนนี้นะครับเราถึงที่หมู่เกาะลันตาแล้วนะผมหลังจากที่เราเดินทางมาก็ หลายชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่านี้ช่วงเทศกาลแล้วรถมันก็ติดเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่ประภาคารก่อนนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมาแล้วประมาณสัก เวลาใกล้ๆหกโมงแล้วประมาณห้าโมงห้าสิบแปดนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณหกโมงกว่าๆพระอาทิตย์ก็จะตกแต่ว่าเราจะไปถ่ายตรงประภาคารแล้วก็เก็บตรงแสงพระอาทิตย์ตกจุดอื่นอีกทีเพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายแบบว่าให้ประภาคารอยู่อยู่ด้านหน้าได้อะไรเงี้ยครับผม โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดประภาคารนะครับผมด้านหลังด้านนู้นนะครับ ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลงมาจะเห็นว่ามีแสงเริ่มลงมาแสงทองอ่อนๆนะครับผม เราเดี๋ยวเดินไปขึ้นด้านนู้นกันครับ พระอาทิตย์กำลังเริ่มลงมาแล้วนะครับ เห็นแสงมาไกลๆ อยู่ประมาณด้านนู้นเลย แสงตอนนี้ก็สวยมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นโขดหินนะครับผม จริงๆแล้วว่าเอ่อของอุทยานตรงนี้มันจะแบ่งเป็นสองโซน ถ้าเป็นโซนด้านนี้มันจะเป็นโซนโขดหินนะครับ แล้วก็พอหลังประภาคารแล้วก็ฝั่งด้านนู้นนั่นจะเป็นเอ่อโซนที่เป็นหาดทรายนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ลมขึ้นจะเข้าทางฝั่งด้านนี้นะครับเอ่อทรายก็น่าจะหลบไปทางด้านนู้น ครับ ครับ ต้องบอกนิดนึงครับว่าตรงนี้หรือเมื่อกี้ลืมลืมแนะนำในของตัวสถานที่นะครับ หลังจากที่เข้าเรามาเข้ามาทางอุทยานแล้วเนี่ย ฝั่งโซนนี้เราจะเรียกว่าเอ่อ แหลมแหลมโตนดนะครับผม ซึ่งแหลมโตนดเองเนี่ยมันก็จะมีที่มาของตัว เพราะว่าตัวนี้มันจะมีต้นตาลอยู่จำนวนเยอะนะครับ เขาเลยตั้งชื่อตรงนี้ว่า แหลมโตนดนะครับผม ก็จะเห็นว่าดงตาลเพียบเลยครับ แล้วก็แถวๆดงตาลหรือแถวโซนเนี้ยมันก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าชอบเอ่อชอบในเรื่องของการแคมปิ้งนะครับ ข้ามมาฝั่งด้านนี้แล้วเนี่ย อาจจะพักรีสอร์ทบ้าง แล้วก็อาจจะมากางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ทางอุทยานเขาก็มีที่กางเต็นท์ไว้ให้ ตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้จะเป็นโซนหาดทรายนะครับผมที่บอกมาสักครู่ว่าโซนตรงนี้มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับผมของอุทยานเกาะลันตานะครับ พอเป็นโซนทรายก็สามารถมาเล่นน้ำได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมตรงนี้ ต้องระวังนิดนึง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นประภาคารกันครับ นู่นเลยยอดประภาคารอยู่ตรงนู้นนะครับ ทางขึ้นก็จะอยู่ตรงนี้ โอ้แสงพระอาทิตย์กำลังสวยมากเลย เดี๋ยวขอโชว์ไปดูนิดหนึ่ง อื้อหือ อันนี้คือแสงย้อนมาเลยนะครับ สวยมากครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเก็บภาพได้สวยเหมือนตาเห็นหรือเปล่า มาทางขึ้นก็จะเป็นทางเดิน เหมือนขึ้นเขาเล็กน้อยนะครับ โอ้ สวยเลยตรงนี้ เส้นทางก็เดินไม่ยากครับง่ายๆ ดูจากวิดีโอนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางขรุขระแต่ว่ามันทำให้เราเดินง่ายอยู่นะครับ ถ้าเรียบๆนี้จะเดินลำบาก อันนี้มีป้ายเขียนว่าพื้นที่กองทัพเรือนะครับ ต้องบอกว่าข้างบนลมแรงมากไม่แน่ใจว่า ไมค์จะมีเสียง เข้าหรือเปล่านะครับ โอเคพอเนี้ยตอนนี้เราเดินมาถึงจุดที่เป็น จี พี เอส นะครับ ตรงนี้ระบบจะมี จี พี เอส ระบุพิกัดอยู่นะครับผม ตรงนี้ประภาคารนี้เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ เขาจะทำตัว เหล็กกั้นไว้อยู่ เพราะว่าน่าจะมีความเป็นอันตรายอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ประภาคารก็น่าจะหลายปีแล้ว แล้วก็ เพื่อ ไม่มีอันตรายเกิดขึ้น เขาก็ปิดกั้นไว้เลย นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเอาแบบสติกเกอร์มาแปะนะครับ ของคนที่ทำเพจทำช่องอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะมาแปะกันไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าโอเคหรือเปล่า โอเค เราเดินไปทางด้านนี้ตรงแหลมต่ออีกสักนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรตรงนี้ไหม เดี๋ยวขอไปดูก่อน นี่เลยครับวิวจะประมาณ
เราจะได้ถ่ายรูปเนาะ
เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามารถเดินได้อีกนิดหน่อย แต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่าเห็นตรงนู้นก็สวยเหมือนกัน เห็นตรงนี้ก็สวยแล้วนะครับ โอ้ วันนี้ต้องบอกว่าน้ำทะเลคลื่นแรงเหมือนกัน เห็นซัดเข้ามาฝั่งแล้ว
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
หลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกลับที่พักเลยนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว แล้วก็ต้องเดินทางอีกประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ จากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับผม ผมขับรถมาถึงประมาณ สองทุ่ม ซึ่งวิวต่างๆเองเนี่ยก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว เนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะมืดนะครับ สำหรับห้องพักนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วสามารถเปิดม่านนะครับไปชมวิวทะเลได้ เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องซีวิวนะครับผม แต่ก็จะมืดนะครับ มองไม่เห็นอะไร สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผม ซึ่งวันพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำที่เกาะรอกนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเกาะและปะการังจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศของที่พักเรานะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราพักอยู่ที่ลันตาบุระบีชรีสอร์ทนะครับผม ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของตัว pool นะครับ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ สามารถมาว่ายน้ำได้นะครับผม ซึ่งมันจะมีสองโซนสระที่เป็นตัวด้านข้าง แล้วก็เป็นในส่วนของที่ เอ่อด้านที่อยู่ใกล้ๆกับทางหาดนะครับ สำหรับในช่วงเย็นๆเองเนี่ยที่นี่ก็จะสวยมากนะครับ ในวันตอนที่พระอาทิตย์ตกมันก็จะลงไปคนก็สามารถ เอ่อลงไปเดินตรงหาดทรายได้นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆผมจะพาไปดูว่าแสงที่นี่มันจะสวยแค่ไหนนะครับผม ก็หลังจากที่รถมารับที่โรงแรมนะครับ ตอนนี้เราจะไปเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือที่เกาะรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับเอ่อลงทะเบียนนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาลงเรือแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงเอ่อเกาะห้าแล้วนะผมเกาะห้าก็จะมีเกาะอยู่ห้าเกาะนะครับผมตรงนี้เลยได้ชื่อว่าเป็นเกาะห้านะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นดำน้ำ snorkeling นะครับแล้วก็เป็นสกูบ้านะครับผมส่วนสกูบ้าก็จะอยู่ไกลไปหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำนะครับวันนี้เป็นวันหยุดก็อาจจะมีเยอะกว่าปกตินิดหน่อยนะครับเป็นวันหยุดยาวนะครับผมช่วงสงกรานต์นะครับยังไงก็เดี๋ยวเราจะดำน้ำแล้วไปดูปะการังใต้น้ำกันครับเห็นเขาบอกว่าน้ำที่นี่เป็นแบบสีเขียวนะครับผมเขียวมรกตแล้วก็ใสๆอยู่เหมือนกันนะครับ
นี่คือเกาะรอกนะครับผมซึ่งจะมีเกาะรอกในแล้วก็เกาะรอกนอกนะครับผมโดยหาดทรายของที่นี่นะครับจะเป็นหาดทรายขาวแล้วจะยาวหลายร้อยเมตรเลยนะครับผมสำหรับแนวปะการังเองเนี่ยก็จะยาวเหมือนกันครับตลอดแนวของเกาะเลยครับสำหรับที่มากับทัวร์นะครับผมก็จะดำน้ำสองจุดนะครับผมที่จุดเกาะรอกในแล้วก็เกาะรอกนอกนะครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราแวะพักผ่อนแล้วทานข้าวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเดินมา เดี๋ยวพามาเดินดูนะครับในอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะลันตานะครับในพื้นที่ของเกาะรอกนะครับผม ซึ่งในเกาะรอกเองเนี่ยมันก็จะมีบ้านพักแล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากมานอนพัก ที่เกาะรอกนะครับผม แต่ว่าก็ต้องดูเป็นบางช่วงว่าบางช่วงก็ทางอุทยานเองเนี่ยเขาก็อาจจะปิดเนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ในเกาะเนี่ยไม่ได้มีมากนะครับถ้าเกิดว่าช่วงไหนน้ำน้อยนะครับเขาก็ จะปิดการพักแรมที่เกาะนะครับผม
ในพื้นที่อุทยานนะครับก็จะมีป้ายนะครับบอกเส้นทางต่างๆรวมถึงพื้นที่สำหรับหลบภัยสึนามิด้วยนะครับเนื่องจากว่าจากเหตุการณ์ที่มีสึนามิเข้ามาที่ประเทศไทยเองนะครับผม ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆหรือในอุทยานนะครับ เขาก็จะมีป้ายบอกเส้นทางหลบภัยสำหรับสึนามิให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้ทราบนะครับผม
เดี๋ยวเราพามาเดินดูรอบๆแล้วก็ ดูวิวตรงทะเลน้ำใสมากเลยครับ แล้วก็ตรงเกาะรอกเองก็จะมี ร้านกาแฟด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาทานกาแฟก็มาที่ร้านได้เลย ตรงนี้ครับก็จะเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวเดินมาที่ชายหาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวของทางหาดนะครับ น้ำทะเลใสมาก วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ จริงๆก็หลังจากที่เรามาดำน้ำครับเขาจะแวะมาให้เราพักที่นี่นะครับประมาณสักสองชั่วโมงต้องบอกว่า เราสามารถมา เสพธรรมชาติ ตรงเกาะรอกนี้ได้เต็มที่เลยกับเวลาสองชั่วโมงนะครับ หรือใครอยากจะมา มาว่ายน้ำตรงหน้าหาดก็ยังได้นะครับ ก็ถือว่า ได้บรรยากาศ อีกนะครับนอกจากที่ไปดำน้ำดูปะการังแล้วนะครับ ตรงอุทยานนะครับมันจะมีเอ่อที่เขาจะมีป้ายบอกว่าบ้านของปูเสฉวนนะครับ อันนี้จะเป็นปูเสฉวนบกนะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตัว ปูเสฉวนบก
Yeah, love you like I do. Love you like I love you like I love you. Yeah, love you like I do. Love you like I love you like I. Nobody will love you, yeah, love you like I do. And nobody will treat you, yeah, treat you like
ก็ตอนนี้นะครับเราพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณเวลาใกล้ๆจะบ่ายสองแล้วเป็นเวลาที่เราต้องขึ้นเรือนะครับผมก็หลังจากนี้ออกจากเกาะรอกไปเราจะไปดำน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับผมในบริเวณของเอ่อจุดดำน้ำของเกาะรอกนะครับก็หลังจากนั้นก็จะไป ที่เกาะลันตาแล้วก็กลับที่พักนะครับผมไปครับ
หลังจากดำน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะกลับมาที่รีสอร์ทซึ่งจะเป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับผม เราก็จะได้ช่วงพระอาทิตย์ตกพอดี ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแสงกำลังสวยมากเลยครับ และในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลลดนะครับผมก็ จะเห็นสันทรายนะครับต่างๆที่โผล่ขึ้นมานะครับ นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะเดินไปเล่นนะครับ ตามชายหาดนะครับ สำหรับทริปนี้หมู่เกาะลันตาและหมู่เกาะรอกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามไกลเมืองด้วยนะครับผม และมารอชมว่าทริปต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับ